สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Kylin นะครับผมตัวที่แบบมาแรงที่สุดนะตอนนี้ น่าจะแบบเจอกันพบเจอกันในตามแรงนี้น่าจะเกลียดเลยนะ ตัวที่แบบมีกับทุกตี คิดว่าโล่เยอะแล้วนี่ Kylin น่าจะเยอะกว่านะ มันปรับมาค่อนข้างจะดีนะ
我现在有十成把握。
ปรับมาแบบดูดเลือดเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็จะมาพูดถึง F ก่อนนะ
守护秘密。
ถ้า F เป็นแนะนำจริงแนะนำให้เป็น เอฟ หนึ่ง นะมันจะใช้เวลาโดนกันโดนอะไรได้เวลาเราโดนอันติมันก็จะใช้ได้ เดี๋ยวโดนอันติเราโดน skill ฝั่งตรงข้ามเงี้ยหรือว่าโดนแบบเจดเงี้ยเราตัวล้ม นี่เราแบบไม่ได้ลุกอะนะถ้ามี F มันก็จะช่วยช่วยได้ เราโดนแพ้แฮร์รี่โดนอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้นะ เมื่อใช้มันก็อาจจะผลักศัตรูให้กระเด็นนะ เวลาเราโดนตีเงี้ยบางทีศัตรูมันก็กระเด็นแบบไปไกลเราหน่อย มันใช้ก็อาจจะต้องระวังแต่จริงไม่ต้องสนใจหรอกมันกระเด็นไปก็ปล่อยมันไป เนี่ยตอนมันกระเด็นไป แต่จริงใช้แล้วแบบจริงแบบบางคนแบบใช้แล้วรีบแดดจริงไม่ต้องรีบแดดนะ คือแบบใช้แล้วเนี่ยเนี่ยก็ยืนยืนโฮสักแป๊บนึงนะแล้วค่อยแดดคือดูเกจมัน มันจะมีหลอดบอกอยู่ ก็ถ้าหลอดมันใกล้จะหมดเนี่ยเราค่อยเราค่อยแดดนะ บางคนเนี่ยใช้ปุ๊บแดดเนี่ย มันก็ถามว่ามันได้ไหม
我现在有十成。
แต่บางจังหวะที่แบบฝั่งตรงข้ามอันติเงี้ยเออทำอย่างเงี้ยมันก็ถูกแหละ ถ้าแบบไฟปกติเงี้ยคือแบบแบบฝั่งตรงข้ามไม่ได้มี skill อะไรเงี้ย เอ้ยก็ผิด คือถ้าเราใช้อย่างเงี้ย บางทีแบบศัตรูแบบมาตีเราเงี้ยเราก็จะบล็อกไว้เราจะยืนแข่งไว้แบบหนึ่งอะนะ กับกันฟ้ากันอะไรเงี้ย คือกัน damage ได้ระยะหนึ่งอะ ขัดให้พงขัดให้เพื่อนอะไรเงี้ย ก็จะกันได้แป๊บหนึ่ง ส่วนถ้าเป็นอีก F หนึ่งนะ
接下来就是最后。
F หนึ่งจริงมันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะแต่มันก็แบบไม่ได้ดีมาก คือมันจะคล้ายๆ F ทาเคดะแต่มันอาจจะจับแบบ จับตัวขาวนะทาเคดะมันจะจับตัวฟ้าใช่ปะ แต่ตัวเนี้ยมันจะจับตัวขาว ถ้าเป็นตัวขาวเนี่ยคือมันจะจับหักคอมันเรากด F อีกทีหนึ่งมันจะเดาะ เราก็จะฟ้าได้ทีหนึ่ง จะฟ้าได้เกือบทุกอาวุธเลยนะ แต่ข้อเสียก็คือถ้าสมมติว่า ฝั่งตรงข้ามแบบเป็นโฮฟ้าหรือละ ชาร์จฟ้าเนี่ยคือเราก็จะจับไม่ติดนะ แถมเราก็เสี่ยงจะโดนแบบฝั่งตรงข้ามปล่อยฟ้าได้ มันก็คล้ายๆทาเกดะเลยแต่มันอาจจะแบบแตกต่างกัน อันนั้นจะเน้นแบบจับฟ้าแต่อันนี้เน้นจับขาว ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเล่นใน ที โอ เนี่ยคือแบบมันจะโดนฟ้ากันเยอะแล้วนะ บางทีสมมติไฟปกติกด F ไปโดนฟ้าแบบทีหนึ่งก็คือเกาะแตกได้เลยนะ คนก็ไม่ค่อยจะเล่นกันเท่าไหร่นะ ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ถ้าท่านแนะนำก็ให้เล่นนี้ได้
守护秘密。
ว่าตอนอันติเนี่ยมันจะใช้ได้แล้วนะ F เนี่ย ถามอันตินี้ใช้ได้ไหมตอนอันติมันก็ได้นะ จับ หักคอแล้วก็ได้ชาร์จได้หนึ่งที แต่มันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะ คือเราฟันปกติก็ได้ แถมกว่าจะจับได้ก็ยากลำบาก เน้นเอฟกันไว้น่าจะดีกว่า อันติหนึ่งมันถามเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ แต่ไม่แนะนำนะ คือแบบข้ามมอค่าไปเลยดีกว่า ไปอันติสองเลย มันปรับมาค่อนข้างจะดี
黑金古刀，锋刃依旧。
ตรงนั้นอันติสองเนี่ย เราล้างอันติมาเนี่ย เราจะฟันได้ฟรีสองทีนะ ถ้าเลือดเราเยอะ ฟันได้สองทีปุ๊บ คือเนี่ย มันจะกินเลือดเราแหละ เราแบบฟันไม่โดนคนเนี่ย เราจะฟันได้สามที คือเราจะติดอมตะละ ตอนตอนอมตะนี่เราก็ฟันรัวๆได้เลยนะ คือเลือดเราจะไม่ลด กรณีที่เลือดเราจะหมดเนี่ย คืออันติเราจะหายไปนะ คือไม่ว่าต่อมาสมมติเราผมเพิ่งแปลงไง แปลงแล้วผมฟันไปสองที ฟันฟรีหมดละ ผมติดอมตะละ คือแบบต่อให้เราแบบเพิ่งกด แต่ถ้าเลือดเราไม่มี คือเราก็แบบ สมมติเราโลงเงี้ย
我心
สมมติเราโลเราแปลงแล้วก็ฟันสักทีหนึ่งก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งฟันให้มันหมดนะ ไปหาปงหาปั๊มก่อน
体力在恢复。
แล้วค่อยมาฟัน คือเราจะได้ฟันเพิ่มนะ ฟันได้หลายทีเลย ปกติมันก็จะเล่นกับพวกที่ผิงพวกโครุมิมันก็จะหิวเลือดให้เราได้ ก็จะไม่ต้องออกไปปั๊ม
黑金古刀，锋刃依旧。
นี่คือกรณีที่ฟันไม่โดน
药效不错，
กรณีที่ฟันโดนเนี่ย เราจะได้เลือดคืนมาได้นะ
得出鞘了。
นี่ฟันทิ้งไว้ก่อนละ เอามาเลือดผมลดนะ ผมฟันคนโดนคนหนึ่ง
都
คือแบบมันจะแบบไม่ได้ลดเท่าแบบตอนที่ฟันไม่โดนอะ เนี่ยมันจะบวกร้อยห้าสิบอยู่ เราก็เสียเลือดแหละ แต่มันก็จะบวก
都
เราก็ฟันได้เยอะขึ้นนะ ถ้าเราฟันสองคนเนี่ย เราจะแบบไม่เสียเลือดเลยนะ
黑金古刀，
หลักก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ที่เกี่ยวกับอันติ ยิ่งได้ฟันโดนเยอะอย่างเงี้ย เราก็จะยิ่งได้เลือด ยิ่งถ้าฟันโดนสามนี่คือเลือดเราจะเพิ่มมาเยอะมากเลยนะ
药效不错。
ต่อไปก็จะเป็นแบบ เทคนิคนะ มันจะมีคอมโบของมันนะ คารินนะ
药效不错。
คอมโบแบบ ฟันได้สามสี่ที
得出鞘。
อย่างแรกตอนนี้ถ้าบนเราฟาดชาร์จโดนทีหนึ่งใช่ปะ แล้วเราฟันศัตรูกลับมา แล้วมันจะโดนเงาเราทีหนึ่ง เนี่ยตอนมันลอยเนี่ยมันจะโดนเงาเราทีหนึ่งเราก็ฟันได้ คอมโบมันก็จะประมาณนี้นะ ฟันทีหนึ่งฟันกลับ โดนเงาฟันอีกทีหนึ่ง แล้วมันก็ประมาณนี้เลย
我现在有十成把握。
คอมโบนี้อาจจะแบบ เน้นสำหรับแบบฟันตัวหนึ่งที่แบบเพื่อนเราไม่อยู่เงี้ยคือเราก็ฟันแบบแล้วสมมติกรณีเพื่อนเราอยู่เราก็ฟันกันนะ ฟันรอเพื่อนเราชาร์จฟ้าฟันต่อ รอเพื่อนเราชาร์จฟ้าฟัน เพราะว่าถ้าเราฟันเนี่ยบางทีมันกระเด็นไปไกลนะเกิดเพื่อนเราฟ้าไม่ได้ กระเด็นไปไกลเกินเพื่อนเราก็ฟ้าไม่ได้
我现在有十成。
ตรงนี้ก็คือที่มีเพื่อนอยู่เนี่ยเราฟันแค่ทีเดียวก็พอนะ แต่คอมโบเมื่อกี้อาจจะแบบไว้ตอนที่เราฟันโดนสองตัวอะไรเงี้ย หรือแบบฟันแบบกรณีที่เพื่อนแบบไม่ได้ชาร์จฟ้าอยู่ไม่ได้รอชาร์จฟ้าเงี้ย ได้เน้นเป็นคอมโบนั้น มันก็จะฟันได้สามสี่ทีเลย ตัวก็แบบไม่ได้ลุกไม่ได้ขยับถ้าไม่ได้มีเอฟไม่ได้มีอะไรก็ออกยากหน่อย ส่วน damage ตัวนี้จะแรงตามสีอาวุธนะ ก็เน้นเวลา ulti ก็เน้นแบบสีของสีดีๆเลย อาจจะแบบมีของพวกของทองพวก ปืนพวกอะไรเงี้ยก็สับมาแปลงได้ คือยังไงก็คือในทีมมีของทองก็ควรจะให้ตัวนี้ หลักการจะมีอีก trick หนึ่งก็คือเวลาเราตอนเวลาสมมติเรา ulti ใช่ปะ ถ้าเราติดอมตะ ตอนเราติดอมตะเนี่ยเราจะไม่เสียเลือดนะเราพยายามแบบ ฟันให้ได้มากที่สุดนะ เลือดเราจะแบบจะฝืนอย่างเดียวคือเราจะไม่เสีย คือถ้าเราหมดเนี่ยเราฟันทุกครั้งเราฟันเราก็จะเสีย ซึ่งมันแบบมันได้เลือดก็จริงแต่แบบมันเสียเลือดเยอะกว่าคือฟันยังไงเลือดเราก็ต้องลดนะ ตอนที่เราติดอมตะเนี่ยคือเลือดเราจะไม่มีเสีย มันจะเพิ่มอย่างเดียว เพราะงั้นตอนที่เราติดอมตะเราควรแบบแบบฟันให้ได้เยอะที่สุด ไปเรื่อยๆเลือดเรากลับคืนมาเพราะแล้วบางทีเราฟันต่อได้ อันติเราก็ฟันต่อได้นะถ้าเรามีเลือด บางทีต่อให้อันติเราหมดเนี่ยเราก็แบบลงมาเล่นปกติเราก็มีเลือด บางทีเราเลือดเลือดปิ่มอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ไหวนะ มันเล่นไม่ได้แล้วถ้าแบบไม่มีเลือด โดนฟ้าทีหนึ่งก็ตาย หลักคร่าวๆก็น่าจะมีวิธี ส่วนวิธีฟัน เออผมลืมบอกวิธีฟันนะ
推进虎，锋刃一
วิธีฟันเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนแบบเรา
该出鞘了。
ชาร์จอาวุธเลยนะกดชาร์จค้าง ฟัน ชาร์จค้าง ฟัน เหมือนเราชาร์จอาวุธแหละว่าชาร์จซ้ายชาร์จขวาก็ได้กดได้ทั้งสองเลย
我现在
ก็ได้ชาร์จแบบให้มันกิ้งอ่ะเนี่ย
该出鞘了。
เนี่ยมันเสียงดังได้ยินเสียงดาบอ่ะมันจะดังกิ้งอ่ะอันนี้มันแบบชาร์จหนึ่งกิ้ง เหมือนอาวุธอ่ะ คือถ้าชาร์จหนึ่งกิ้งอ่ะมันจะฟันแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นท่าอย่างเงี้ยแต่นี่คือกรณีที่ไม่ได้ชาร์จนะแบบคลิกคลิกรัวๆมันตีข่าวอ่ะ มันก็จะเป็นท่าอย่างเงี้ย เป็นท่าฟันอย่างเงี้ย มันกดได้เลย หลักการมันก็น่าจะมีแค่นี้นะ มันจะกดซ้ายขวาเงี้ยมันได้ได้แล้วได้แต่แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราถนัด
我现在有时辰把握，该出鞘了。
บางทีเราเนี่ย บางทีเราไม่จำเป็นต้องแบบกดสแปมรัวๆนะเราโฮไปนิดนึงก่อนก็ได้ โฮให้มันใกล้จะขึ้นจริงแล้วเราก็ไป
黑金古刀
เนี่ย
该出鞘了。
พยายามโฮแบบวิ่งตามศัตรูเนี่ยโฮ โฮปุ๊บปล่อยเป็นอย่างนี้ก็ได้โฮปุ๊บปล่อยเป็นอย่างนี้ก็ได้ จะโฮแล้วฟันเนี่ย แต่หลักผมแนะนำให้กระโดดนะเพราะมันจะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างจะไว
我现在有伤，
แต่อย่างเงี้ยเราโดด
该出鞘了。
เราวิ่งปกติมันได้ไหมมันก็ได้ แต่มันเสี่ยงว่าเราโดนแบบ โดนฟ้าโดนอะไรบางทีเราโดนแบบชาร์จฟ้าหรือแบบบางทีมันมีเจดนะคือแบบพวกดากอนลอพวกมอร์เซเลสอะไรเงี้ย คือมันจะขัดเราได้นะ มันจะเสี่ยง บางทีเราอาจจะโดนเอฟโดนอะไรอย่างเงี้ย แนะนำก็เวลาเล่นก็พยายามกระโดดไว้นะ ตอนนี้มันเน้นกับกระโดดเป็นหลักเลย จะได้ไม่โดน damage อะ
我现在有时辰把握。
บางทีเราอาจจะไม่ได้โดนขัดหรอกแต่โดนฟ้าไปก็แรงอยู่นะ เพราะ damage ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยจะโดน damage อะไรนะ คนเล่นส่วนใหญ่มันก็กระโดดกันหมดแหละ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะแค่มาแนะนำวิธีการเล่น
前面的路，一旦踏上就无法回头。
เห็นคนถามมาใน stream เยอะ ก็เลยจะมาแนะนำ เพราะตัวมันน่าจะแบบน่าจะฮิตที่สุดนะตอนนี้นะ คือแบบโลปรับมาดีแล้ว ตัวนี้มันแบบไม่ต้องปรับอะไรเยอะคือแบบตัวมันดีอยู่แล้ว ถามว่ามันสู้ตัวอะไรได้คือมันแบบมันอาจจะแบบไม่ได้สู้มาได้หมดทุกตัวสู้ตัวพวกนี้อาจจะสู้ได้ แต่พวกโล่พวกอะไรพวกเนี้ย
之事，
ถามมันสู้ได้ไหมมันก็สู้ได้แต่มันอาจจะสู้ยากนิดหน่อย
推演照案有十足把握。
แต่มันก็ไม่ได้แพ้ทาง มันอาจจะฟันฟันไปแต่มันอาจจะต้องใช้เลือดอะไรเงี้ย อาจจะต้องพึ่งทีมหน่อย ถ้ามีซี่ผิงก็จะเล่นสบายนะ
亲近妖术是我最大的愿望。
พวกทาเคดะพวกมาตาลิพวกเสือเนี่ยคือฟันได้หมดเลยนะ
浑身虎胆震山岗。
พวกน้ำแข็งเนี่ยคือมันก็แข่งเรายากนะเพราะเราตอนชาร์จจมจะเป็นตัวม่วง พวกกูเชนนี่ก็ฟันสบายเลยนะยูฉานก็ฟันได้
我帝国天威
ออด้าก็ฟันได้
海龙王。
ระวังโดนปลาน้ำนะถ้าโดนปลาน้ำก็อาจจะโดนสักปลาหนึ่ง คุรุมิฟันในวงได้สบายสองสามตัวทาคาจินี่แบบสบายมาก
我的生命是为你，
สายนี้ก็ฟันได้แค่ระวังติดขอบทราย
为你而去。
เวลาติดเลยคือถ้าโดนก็คือยาวเลยนะ ที่ฝิงก็ฟันสบาย
蛇
แต่ยักษ์นี่ฟันไม่กระตุกนะ
是
是时候面对过往的罪。
ยักษ์นี่อาจจะต้องระวัง ส่วนใหญ่มันจะจับยากนะ แต่ผมจะเล่นยักษ์เนี่ย คือจับยากนะ Kylin ฟันไปฟันมาเงี้ย ต้องอาจจะต้องระวังตอนที่ชาร์จอะ ตอนฟันไม่เท่าไหร่มันจับยากแล้ว ตอนที่เรากำลังชาร์จคิงอะ อาจจะโดนเข้ามือได้ อาจจะต้องแดดหลบหน่อย ส่วนเฟอร์เรีย เฟอร์เรียก็ฟันไม่กระตุกนะ
姑娘叫唐舞桐。
แต่มันแบบ hitbox มันใหญ่อะพวกตัวยักษ์อะ ที่เราฟันก็คือมันได้การันตีอยู่แล้วว่าหนึ่งคนคือแบบได้ได้เลือดอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนในฝั่งตรงข้ามมันยืนอยู่ใกล้ๆก็คือแบบเราไม่เสียเลือดอะฟันได้เรื่อยๆ มันก็สบายฟันไปเรื่อยๆ มันไวเปอร์เงี้ยก็คือฟันสบายนะ แต่เราก็ระวังเรื่อง ulti นะ แต่โดน ulti ตันมาก็อาจจะตายได้ แต่จริงๆมันตัวนี้มันมีอมตะอยู่นะ แบบต่อให้แบบโดนหนักก็อาจจะไม่ตายนะ ถ้าติดตัน แต่แบบต้องอาจจะพึ่งเพื่อนนิดหน่อย เพราะตอนนี้ต้องใช้เลือด ถ้าแบบไปไม่มีตัวซับเงี้ยก็พยายามฟันฟันแล้วเลือดใกล้โลเงี้ยก็อาจจะต้องปั๊มเลือดสักทีหนึ่งแล้วค่อยมาฟันต่อนะ ถ้าแบบไม่ได้ฟันแบบโดนซองแหละ บางทีโดนฟันโดนหนึ่งเรื่อยๆ หรือบางทีเราฟันพลาดเนี่ยคือเลือดมันก็จะแบบไม่พอ ทุกคนก็ไม่น่าจะแบบฟันโดนตลอดเนี่ยมันก็ไม่น่า ผมเล่นมันไม่ได้ฟันโดนตลอด อาจจะต้องมาพัดมาปั๊มบ้าง
准备再恢复。
แล้วก็ฟันต่อ เอาละคลิปนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมานำเสนอเทคนิคอื่นๆอีก ไปแล้วครับผม